มา
ไปปาดน้อยนึงเมื่อคืนเนี่ยป่าม้าน้อยเดียวมันสุก
ต้มอัน
เอา
ไป
เอาไหมเอาไหม <laughs>
กินง่าย แถวบนดีกินก็ไม่ได้
โอ้เอาเอาสิไปเอาเหยียบไป
เอาไปด้วยกันไปด้วยกัน
เหยียบไหม
เอาเหยียบไปเหยียบไปเอาเหยียบให้น้อง
เหยียบไหม
เหยียบให้แม่นี่เนี่ยคุณน่ะคุณน่ะเอ้ยตัวแทน
เหยียบลง
ตัวแทนที่เดละ
เหยียบลงเหยียบลง
เอาเหยียบลงเหยียบเหยียบทางนี้เหยียบทางนี้เหยียบทางนี้เหยียบลงน่ะนั่นนั่นนั่นเอาเหยียบลง
เหยียบลงเออนั่นแหละเอาลง
เอาเหยียบลงเนี่ยเหยียบลงเหยียบลงมันจะวิ่งเอาเหยียบลง เอา
<laughs>
เขาคมตีนรอให้ตัวเหยียบตัวพัดไปคมน้ำเอา
กด <laughs> อ่านั่นแหละจับจับ
ไปจับไปจับ
เหยียบมันเหยียบมาทั้งเปลี่ยน
เหยียบเอาเหยียบเอาเออไป
อ่าจับไว้โอเค
ไป
เหยียบลงเหยียบลง
ไปหาแม่ชิม
เหยียบไม่
ไปหาแม่ชิม
ใจ
<laughs>
นี่นะเล่นไว้จังเลยกันนะเร็วกันเนี่ย
มาถึงมาแม่ยายมันก็ไปนามา
ที่
ขับรถพี่นินจาหน่อยเนาะ บึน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 เลย
เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบเลย พอมันมาพอมันเซ็ตให้ดีๆเซ็ตอันนั้นอันนี้
บึนบึนเลย ตาเบ้า ตาเบ้ามา
มัน
ตาพี่นินตา
เอาอันนี้มาล่างมันว่าข้าว มาล่างมันมาอัน เขามีของอันซื้อของเก่าดีกว่ามันว่า
<laughs>
มันได้นี่มันเป็นตาไปดอกมันเชื่อ มันได้ย้ายออกมาล่างเรามันก็ไม่ไม่อยู่เนี่ย
บึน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  บึนบึนเลย
พี่
เนวี่ตัวใหญ่แล้ว
พี่จ๋า
คุณนะ
จ้าตาตา
สวยจังเลยขี่มอเตอร์ไซค์สวยจังเลยคุณนะ
ตาตาตา
มอเตอร์ไซค์เหยียบเหยียบเหยียบมันเหยียบมาทั้งเป็นนะ
เหยียบมาให้
เหยียบเลย เอาข้าวเหยียบเลย
อืม
พูดอ่ะพูดอ่ะ
มันจะไปป้าเลยไหมลูกอย่าออกมานอก
เออเออเหยียบตรงนั้นแหละเออนั่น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 
อย่าออกมาเปี้ยมันก็ไปแล้ว
เหยียบตรงนั้นแหละเอาเหยียบอีกเหยียบอีก
เป็น automatic
มันก็ไปแล้วมันหมดป่า
เหยียบอีกพูดอ่ะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเออเออนั่นเก่งมาก
เลี้ยวมาเร็วเออเลี้ยวมาเลย เลี้ยวมาเลยเออเลี้ยวมา
เลี้ยวซ้ายรู้จักซ้าย
ยันเอายันไปยันไป
เก่งมากเอาเหยียบเหยียบ
เอาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เหยียบเหยียบเก่งจังเลย
เลี้ยวมาเลี้ยว
ลุยต
เหยียบเหยียบเก่งจัง
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
ลุยตมเลยเหรอ
เลย
เออ เออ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 
เอาไปด้วยกัน
เนี่ย
เออมาด้วยกัน
มาเล่นกับพี่
เออ
นินจา
นินจาค่ะ
เหยียบเออเหยียบตรงนั้นแหละ
มาแล้วเพี่ย นินจามาแล้ว
อันนี้เนวี่เหยียบตรงนั้นแหละ
นินจาลงเย้า
เหยียบข้างตัว
อันนี้พี่มา
จะเหยียบเที่ยงขนาดเอาเหยียบเหยียบเหยียบ
เออรู้จักยับคันรู้จักยับเลยจี้มันละ
เหยียบเลย
เพื่อเขาป้าบ่ถอย
ไอไอไอ
สายก็บอกคันนั้นเมื่อกี้
เพิ่มตำส้ม
นะเหยียบ
บ่สุก
มามามา
เลย ไปปาดน้อยนึงเมื่อคืนเนี่ยป่าม้าน้อยเดียวมันสุก
ต้มอัน
เอา
ไป